สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ อัปเดตช่วงบ่ายกว่าๆนะคะ ขัดหน้าปูนนะคะ
เดี๋ยวปูนมาอีกแล้วลูก
เฮ้ยเอเจ้าภาพน้ำใครทำอ่ะ
นะ
อ้าว
นู่นสั่งมา
นึกว่ามีคุณแม่เอฟ ซี ที่ไหน คุณช่างเองเหรอ
เจ้าภาพมีแต่ไอติม สองถังวัน ที่สิบเจ็ด ปุ๊บไปไหนมา
เท่าไหร่ เป็นไร สองเลนเหรอ
นะคะเราก็อัปเดตเนาะ ทีมช่างขัดหน้าปูนนะคะ ล็อกที่สองนะคะ แล้วก็ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้เป็นล็อกที่สาม แต่ปูนหมดก่อนนะคะ ยังเทไม่เต็มนะคะ
ว่าขยายไปก็เฮ็ดเฮ็ดไปฮอดอัน
ส่วนด้านนี้นะคะ ศาลาองค์พระนะคะ ก็ประดับผ้านะคะ อืม ประดับผ้านะคะ ใกล้จะ ถึงวันงานแล้วเนาะ พรุ่งนี้วันมะรืนนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวบ้านเนาะ ทีมแม่บ้านนะคะ สรศรีนะคะ ที่มาช่วยประดับผ้าที่ศาลาองค์พระนะคะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อนะคะ อ่า ผ้าเทป ประดับรอบๆ ขาวเหลือง แล้วก็จะประดับ อ่า ด้านฐานด้านล่างด้วยนะคะ อืม เอามาดู ค่ะ ทีมแม่บ้านสรศรี อ๋อ ต้องติดแบบนี้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ผ้าสีเหลืองนะคะ ที่เราไปซื้อมาเมื่อสักครู่นะคะ กับเข็มหมุดเนาะ แล้วก็
ไปเลยไปเลย
มาย้ายตัวนี้ก่อน
มันมีหกขา
ย้ายไปนู่น ผูไปดูผูไปที่แถวเลย
โอ้ยติดเสาเลยบ่
จ้า
เอาขอบคุณนะคะขอเจ้าครับ
มา
โอ้
หัว รีบหัวเข้าบ่
หัวนี่ใส่เสาเลยบาด
เดี๋ยว
จ้อง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อีบอก
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
อีบอก
ห้องตีน
เอาไปอีบอกเอาไปอีบอก
ได้ละบ่โอ้นั่นอีกบ่
ตัวนี้ได้เอามาพี่
เดี๋ยวหัวซุกอีกแล้ว ไปเพิ่นใกล้กันนะ แล้วขึ้นก้อนปีนแล้ว เอา กำลังแขนเบิดเลยเบิ่งเอาแล้วเนาะ ยกไปแล้ว
อืม ประดับผ้า นี่นะคะ ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่นะคะแม่ผู้ใหญ่บ้านสรศรีนะคะที่ นำทีมแม่บ้านนะคะมา ช่วย ประดับผ้านะคะ เนี่ยนะคะที่ทำ เสร็จแล้วเนาะ สวยงามมากนะคะ ขาวเหลืองนะคะ นะคะก็อัปเดตนะคะให้ดูนะคะช่วงบ่ายนะคะกับ ทีมแม่บ้านนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องปูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ